ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับต้วมเตี้ยมเล่นเกมครับวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการนะครับอัพเสา arena นะครับเพราะว่าเสา arena เนี่ยมีผลต่อเกมเรามากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าลำดับการอัพเสาเนี่ยเราจะอัพอะไรก่อนหลังนะครับโอเค ไปกันเลย เสาเนี่ยเราจะสามารถอัพได้โดยการเข้าไปที่คอนเทนต์การเล่น arena นะครับหรือก็คือร้านค้าครับแล้วก็เข้าไปที่ตัวดูร้านค้านะครับ จากนั้นกดเข้าไปครับสิ่งแรกที่เราต้องอัพเลยก็คือจะเป็นเสา def ครับ เสา def เนี่ยมันจะทำการเพิ่ม def ในทุกคอนเทนต์ให้กับเรานะครับ ก็คือสูงสุดเนี่ย 20%ครับ ก็ตามเลเวลนี้เลย เลเวล 1 2 3 4 5สำหรับผมเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยผมอัพเสาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสามารถทำอินุกามิธาตุน้ำนะครับ ลากได้ครบ 3 ตัว ครับ ก็คือทำให้มันลากได้ครบ 3 ตัวก่อนแล้วเราก็หยุด พอหยุดจากนั้นเสร็จปุ๊บ ก็ให้เราไปทำเสา speed นะครับ อัพเสา speed เสา speed เนี่ยก็จะมีผลเกี่ยวกับตัวเกมทั้งหมดนะครับ ก็คือเพื่อทำให้เรา จับ speed ได้ง่าย ถ้าเป็นไปได้ถ้าทำไหวก็แนะนำให้เสา speed เต็มเลยครับเสา speed ก็คือเลเวล 20 เลยนะครับ นี่ ตามนี้เลยเสา speed ก็อัพไปเรื่อยๆนะ อัพไปเรื่อยๆ ขยันตี arena หน่อยครับ ก็คือเคลียร์ ปีกขาวออกให้หมดนะครับ ถัดมาหลังจากนั้นก็จะเป็นการอัพสลับครับ ผมแนะนำเป็นการอัพสลับระหว่าง cri dam กับ ATK นะครับ cri dam กับ ATK รวมเนี่ย คือก็ต้องอัพให้เต็ม ครับ หลังจากที่เราทำเสา def เราทำเสา def ได้ เราทำเสา speed ได้ครับ เสา speed เนี่ยมันก็จะมีผลเกี่ยวกับการทำอินุกามินะครับ อินุกามิธาตุน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะทำ turn ได้เยอะ ก็ทำให้เราฆ่ามังกรได้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฟาร์ม B12 ได้ครับ เราก็หยุดอัพก่อนก็ได้ แล้วก็มาอัพเสา ATK ให้เต็มนะครับ แต่แนะนำเสา speed เนี่ยผมแนะนำให้อัพให้เต็มเลย เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาทำ speed ใหม่ครับไม่ต้องมาเรียง speed ใหม่ เพราะว่าการอัพเสาแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะทำให้ speed เพี้ยนส่งผลต่อมอนของเรานะครับ การจัด turn order การจัดการออกลำดับการออกนะ ก็ตรงนี้ก็แนะนำถ้าทำเสา speed เต็มได้ก็แนะนำเสา speed ก่อน ถัดมาก็อย่างที่บอกเลยครับอัพสลับ cri dam กับ ATK ครับ cri dam กับ ATK เนี่ยก็เพื่อที่ว่าหลังจากที่เราฟาร์มได้ฟาร์มมังกรฟาร์ม Necro ได้เนี่ยสิ่งถัดมาเลยก็คือเราก็จะต้องไปทำในส่วนของตัวที่เป็นการทำทีม BJ ทีม BJ เนี่ยเราก็จะเน้นไปที่ธาตุไฟครับเราจะเน้นไปที่ธาตุไฟทำ ATK ทำ cri dam ให้เต็ม หลังจากนั้นเราก็มาทำธาตุไฟ เพราะว่า BJ เนี่ยเราจะทำ มอนธาตุไฟเป็นหลักครับเราจะใช้มอนธาตุไฟเป็นหลักในการทำครับก็คือเจ้าโบเวิร์กนั่นเองเอ้ยขอโทษทีเจ้าโอดินธาตุไฟนะครับถ้าเราสามารถให้โอดินธาตุไฟเนี่ยยิงได้ 32K แล้วเนี่ยตาม step ทีม BJ5 นะครับเราทำได้ 32K แล้วเนี่ยเราก็สามารถไปขอเล่นกับคนอื่น ยังไม่พูดถึงโซโล่นะผมยังไม่พูดถึงโซโล่ เราเอาแค่ไปเล่นกับคนอื่นก่อนพอเราเอาไปเล่นกับคนอื่นได้เสร็จปุ๊บเราฟาร์มได้หินมาเรื่อยๆเราอัพหินมาเรื่อยๆเราก็ค่อยมาค่อยๆทำทีมโซโล่ครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของจริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นฟรีสไตล์แล้ว แต่ผมจะแนะนำเป็นธาตุน้ำเพราะว่าพอเราทำเป็นธาตุน้ำแล้วเนี่ยอินุกามิเราก็จะตีแรงขึ้น ถัดมา ก็จะเป็นในส่วนของเสาธาตุลมทำไปเรื่อยๆครับลมเสร็จก็เป็นธาตุมืด ครับลมเสร็จก็กลายเป็นธาตุมืด เพราะว่าเราก็อยากได้ damage จากอินุกามิธาตุมืดเหมือนกัน และสุดท้ายก็จะเป็นธาตุแสง ครับ สุดท้ายก็จะเป็นธาตุแสงอยู่ในละธาตุแสง อ่ะนี่ครับก็คือวิหารธาตุแสง ตรงนี้ หลังจากนั้นก็อัพจี้อัพจี้ให้เต็ม ครับ ช่องเก็บจี้ให้เต็มครับกลุ่มพลังงานเนี่ยอัพให้เต็มครับ เพราะว่าเราจะได้มีจี้ได้เยอะ เวลามันดีจี้เวลาเรานอนอะไรพวกนี้จี้มันก็จะมากขึ้นครับ ประมาณนี้ที่เหลือก็อัพฟรีสไตล์ได้เลย ไม่ได้มีข้อจำกัดไม่ได้มีอะไรผูกมัด เพราะว่ามันก็เป็นแบบความเร็วในการผลิต mana นะครับ แล้วก็ในเรื่องของที่เก็บ mana พวกนี้มันก็ไม่ได้ช่วยให้เรารวยสักเท่าไหร่นะครับATK speed ป้อมปราการพวกนี้ปกติผมก็จะอัพไว้หลังๆเลยนะครับ เพราะว่า arena เนี่ยเราก็จะทำแค่ ปล่อยบ้านพูดง่ายๆคือเราปล่อยบ้าน เราไม่จำเป็นต้องแบบกันแบบหนาแน่นยกเว้นแต่เราสามารถเลี้ยงอยู่ที่1ทองได้ ถ้าเพื่อนๆสามารถเลี้ยงอยู่ที่1ทองได้เนี่ยมันก็จะแต้มมันก็จะ ดีกว่านะครับ การได้แต้มแต่ละปีกมันก็จะดีกว่าโอเค เรามาสรุปกันก่อนเรามาสรุปก็คือ def เนี่ยอัพไปจนกว่าเราจะอินุเราจะดึง 3 ตัวได้ครับดึงเพื่อนๆได้ครบ แล้วก็มาเสา speed เสา speed เนี่ยเอาให้เต็ม cri rate cri dam ATK อัพให้เต็ม ก็จะเป็นธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมธาตุมืดธาตุลมกับธาตุมืดเนี่ยจริงๆเอามืดก่อนก็ได้ อันนี้ไม่ fix เท่าไหร่นะสำหรับผม ครับแล้วก็ค่อยไปธาตุแสงเป็นลำดับสุดท้าย จากนั้นก็จะเป็นกลุ่มพลังงาน เพื่อเก็บพลังงานแล้วก็ mana อะไรพวกนี้ก็ ไล่ไปก็จะประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับเพื่อนๆที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ